สวัสดีค่ะมื้อนี้เช้าวันที่ 8 เดือนพฤษภา64เนาะค่ะ มาพบมาพ้อกับช่องคนบ้านนา64 ชาแนลคือเก่าเนาะค่ะ ทางช่องของเฮาก็มีแนวทางของฮานอยมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าล่ะค่ะ สำหรับเลขของเฮาก็มีมือหลุดมือเข้าเนาะค่ะ มันก็เป็นเรื่องของธรรมดา ทางช่องของเฮาก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะผิดถูกก็บ่ว่ากัน มื้อนี้ทางช่องของเฮาก็สิมีฮานอยมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าค่ะ สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ก็สิมี นี่ล่ะค่ะฮานอยวันที่ 5 6วันที่ 8 เดือน 5 64ค่ะ โอ้ยจะเป็นหยังเว้าผิดเว้าถูกอยู่ตลอดเนาะค่ะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะมันมวยใหม่มือใหม่มันเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ มันบ่เก่งสนามจักเที่ย สำหรับพิเศษเด่น5กับ2ค่ะ จับคู่ให้ก็มี3 5 7 5 8 5 2 5 2 6 2 4ค่ะ ปกติก็เด่น3กับ0ค่ะ จับคู่ให้ก็สิมี13 53 03 05 07 08ค่ะ ส่วน VIP ก็เด่นให้ก็สิมี4กับ7ค่ะ จับคู่ให้ก็สิมี 43 24 48 97 73 67นี่แหละค่ะ คือฮานอยของมื้อนี้ เบิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะผิดถูกก็บ่ว่ากัน เฮาก็เล่นมื้อละเล็กละน้อย บ่ถูกเฮาก็บ่ได้ซีเรียสเนาะค่ะ สำหรับแอดก็เล่นซุมื้อซุมื้อล่ะค่ะแอดก็ได้อยู่ซุมื้อ แอดบ่เอา มาลงให้เบิ่งหมดซุตัวย้าน FC ว่ามันหลายแหมค่ะ ส่วนมากแอดสิจับเลขมา หน่อยตัวนี้มาให้ทั้ง FC เบิ่งบ่ถูกที่จริงเลข มันเข้าซุมื้ออยู่เด้ค่ะ มันน่ะมีหลายตัวแอดจับบ่ถูกซื่อๆมื้อใดแอดจับถูก มันก็มีอยู่คือกันนะคะ สำหรับมื้อนี้แอดก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะผิดถูกก็บ่ว่ากันเฮาก็สิมีหวยลาวมาฝากพี่ต้อนน้องไว้ถ้าเบิ่งคือเก่า ลาวของวันจันทร์ ที่ 10 เดือน 5นี่ทางช่องของเฮาก็สิมีไว้ให้เป็นแนวทางคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับเลขลาว มื้อวันที่ 10ก็สิมีนี่ล่ะค่ะ แนวทางของลาววันจันทร์ที่ 10 เด่น 9 กับ 6 สามตัวบน จับคู่ให้ก็สิมี 470 581 691 692 สองตัวบนล่างก็สิมี 70 91 81 06 16 91 นี่ล่ะค่ะ คือเลขลาว ทางช่องของเฮาก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถืกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เข้ามาเบิ่งก็ขอให้ FC กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องของเฮาแหน่เด้อค่ะ ทางช่องของเฮาก็ขอขอบคุณ FC ที่กดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ที่ให้แนวทางดีๆ มาให้ทางช่องของเฮาได้เสนอไว้เป็นแนวทางให้แก่ FC ได้เบิ่งกันแต่ละมื้อเนาะค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณทั้ง FC ที่กดไลค์กดแชร์ให้ ขอขอบคุณอาจารย์ที่ส่งแนวทางดีๆ มาให้ สำหรับมื้อนี้แอดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ